ครับนี่คือปราสาทลินเดอร์ฮอบนะครับ อันนี้บริเวณด้านหน้านะครับ สร้างในสมัยพระเจ้าลุดวิก ที่สิบ ที่สาม เราใช้เวลาเดินทางจากเมืองมิวนิกมาที่นี่ประมาณ สองชั่วโมงครับ ระยะทางร้อยกว่ากิโลเมตร เป็นพระราชวังแห่งที่สามนะครับ ที่ท่านทำขึ้นที่นี่เขาบอกว่าถ้าต้นเดือน ตุลาคมจะสวยมาก เพราะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เสียงน้ำตกนะ ก็เปิดน้ำตก เป็นน้ำพุนะ เป็นน้ำพุสูง เขาจะเปิดเป็นระยะนะครับ พระราชวัง ลุนเดอร์ฮอป